เรื่องราวของโคหนุ่มน้อยวัย 12 ปีที่เป็นเด็กขี้กลัวนะครับ เขามักจะถูกเพื่อนที่โรงเรียนล้อแล้วก็แกล้งอยู่เป็นประจำ จนพ่อแม่ต้องจ้างพี่เลี้ยงสาวสุดเซ็กซี่มาคอยช่วยเหลือเพื่อไม่ให้โคนั้นถูกแกล้ง แล้ววันหนึ่งพ่อแม่ของโคก็ต้องไปที่อื่นหลายวันนะครับทำให้โคต้องอยู่กับพี่เลี้ยงเพียง2คนเท่านั้น เพื่อนสาวคนสนิทก็เลยบอกให้โคเนี่ยแกล้งทำเป็นหลับเพื่อเฝ้าดูพฤติกรรมของพี่เลี้ยง ว่าเธอจะแอบชวนใครมาปาร์ตี้ที่บ้านหรือเปล่า และในคืนนั้นโคก็ได้แอบออกมาจากห้อง เพื่อมาแอบดูตามแผน แต่แล้วเขาก็ต้องเจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน และสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Babysitter หนังได้เริ่มมาที่โคนะครับ เด็กหนุ่มวัย 12 ปีที่เป็นคนขี้กลัว แล้วก็ไม่กล้าสู้คนนะครับ เขานั้นกลัวอย่างมาก แล้วก็ทำให้เขานั้นมักจะโดนเพื่อนล้ออยู่บ่อยๆ และโคนั้นก็มีเพื่อนสนิทสาวอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเมลานี่ ซึ่งเธอก็เป็นเพียงคนเดียวนะครับที่คอยคุยกับเขา และก็ยังเป็นเพื่อนบ้านของเขาอีกด้วยจากนั้นระหว่างที่โคกำลังเดินกลับบ้าน มันก็ได้มีเด็กกลุ่มหนึ่งเข้ามาแกล้งเขานะครับ นำทีมโดยเจเรมี่ เด็กหัวโจกประจำกลุ่ม เจเรมี่ได้ปั่นจักรยานเข้ามาพูดจาถากถาง แล้วก็แกล้งผลักโคให้ล้มลงไปนอนกับพื้น แต่ว่าอยู่ๆก็มีหญิงสาววัยรุ่น เดินเข้ามาต่อว่าพวกเจเรมี่นะครับ ซึ่งหญิงสาวคนนี้ก็คือบี พี่เลี้ยงสาวสุดเซ็กซี่ ที่พ่อแม่ของโคเนี่ยจ้างเธอให้มาดูแลโค ในตอนที่พวกเขาไม่อยู่บ้าน บีได้เดินเข้ามานะครับ แล้วก็ต่อว่าเจเรมี่ พร้อมกับเจาะลมยางรถจักรยานของเขา และก็ขู่ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดมายุ่งกับโคอีกเจอดีกันแน่ เจเรมี่กับพวกเพื่อนเนี่ยก็เลยต้องรีบวิ่งหนี จากนั้นบีก็ได้บอกให้โคทำตัวเข้มแข็งนะครับ และถ้าหากว่าโดนเจเรมี่แกล้งอีกก็ให้เตะไปที่ไข่ของมันเลย ซึ่งโคเองก็ได้แต่รับฟังนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังไม่กล้าทำแบบนั้น และต่อมาบีก็ได้มาส่งโคที่บ้าน และก็ดูแลโคเหมือนกับน้องชายแท้ๆ มันก็เลยทำให้โคเนี่ยรู้สึกประทับใจในตัวบีอย่างมากโดยโคนั้นก็เป็นเด็กขี้กลัวนะครับ แล้วก็ไม่กล้าทำอะไร พ่อของเขาก็เลยอยากจะให้เขาเข้มแข็ง แล้วก็กล้าเผชิญกับอะไรใหม่ๆบ้าง ก็เลยพาไปลองหัดขับรถ แต่ว่าโคเองเนี่ยก็ไม่กล้าขับนะครับ ก็เลยทำได้เพียงแค่คาดเข็มขัด แล้วก็สตาร์ทเครื่องเท่านั้น ส่วนแม่ของโคก็รู้ดีว่าลูกตัวเองเนี่ยเป็นคนอ่อนแอ ก็เลยพยายามให้ลูกเลี่ยงการปะทะ แล้วก็ระวังตัวให้ได้มากที่สุด โดยพ่อกับแม่ของโคมักจะไปนอนค้างที่โรงแรมทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็จะให้บีมาเป็นคนดูแลโคแทนตอนที่พวกเขาไม่อยู่และสุดสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ พ่อแม่ของเขาก็เตรียมตัวจะไปพักที่โรงแรมด้วยกัน2คน ก็เลยเรียกบีให้มาที่บ้าน ซึ่งก่อนหน้านั้นโคก็ได้คุยกับเมลานี่ แล้วเธอก็บอกนะครับว่าบีเนี่ยอาจจะพาแฟนมาโบ๊ะบาที่บ้านก็ได้ในตอนดึก โคได้ฟังก็คิดนะครับว่าบีไม่น่าจะทำแบบนั้น แต่ว่าในใจลึกๆเขาก็อยากจะรู้ว่าเธอเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็เคยเห็นบีอยู่กับชายหนุ่มที่ท่าทางเหมือนจะเป็นแฟนของบีด้วยซึ่งต่อมาเมื่อพ่อแม่ของเขาไม่อยู่นะครับ ด้วยความที่บีเป็นวัยรุ่น เธอก็เลยชวนโคปาร์ตี้เล่นน้ำในสระอย่างสนุกสนาน จนถึงตอนดึกบีก็บอกให้โคนั้นไปนอนนะครับ แต่ว่าโคเนี่ยกลับบอกว่าเขายังไม่ง่วง บีก็เลยเสนอไปนะครับว่าถ้าเธอแอบชงเหล้าให้โคดื่ม โคจะยอมไปนอนไหม ซึ่งโคที่มีแผนอยู่ในใจอยู่แล้ว เขานั้นก็ตอบตกลงทันทีนะครับบีได้ชงเหล้ามาให้โคดื่ม และโคก็บอกให้บีเนี่ยดื่มเป็นเพื่อนเขาด้วย แต่ว่าจังหวะที่บีไปเอาเหล้าโคก็ได้เทเหล้าทิ้งนะครับก่อนที่บีจะมา แล้วหลังจากนั้นโคก็เข้าห้องนอน พร้อมกับวิดีโอคอลไปหาเมลานี่เพื่อบอกเธอนะครับว่าเขาจะอยู่จนเช้า เพื่อดูว่าบีจะทำอะไรในตอนดึก และเมื่อถึงตอนดึกโคก็ได้ยินเสียงบีพาเพื่อนเข้ามาในบ้านนะครับโคก็เลยรีบส่งข้อความไปหาเมลานี่เพื่อที่จะบอกนะครับว่ามันเป็นแบบที่เธอบอกจริงๆด้วย เมลานี่ก็เลยบอกให้โคเนี่ยรีบลงไปดูนะครับว่าพวกบีนั้นทำอะไรกันบ้าง โคก็เลยแอบลงไปดูที่บันได ซึ่งบีนั้นก็ได้พาเพื่อนๆมาปาร์ตี้นะครับประกอบไปด้วยแม็ก เอลิสัน จอห์น ซอนย่า แล้วก็แซมนะครับพวกเขานั้นกำลังกินดื่มอย่างสนุกสนาน พร้อมกับเล่นเกมที่ต้องหมุนขวดเป็นวงกลมนะครับและถ้าขวดชี้ไปที่ใครก็จะต้องเลือกว่าจะตอบคำถามตามความจริง หรือว่าจะยอมรับคำท้าให้ทำอะไรก็ได้ ตามที่อีกคนนึงสั่ง พวกเขาได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน และขวดก็วนไปถึงบีนะครับแม็กก็เลยท้าให้บีจูบทุกคนรอบวงนะครับบีนั้นก็เป็นคนใจถึงอยู่แล้ว เธอก็เลยเริ่มจูบไปทีละคนนะครับจนไปถึงคิวของแซมหนุ่มเนิร์ดประจำกลุ่ม โดยแซมก็บอกนะครับว่าเขาทำแบบนั้นกับบีไม่ได้ เพราะว่าเขานั้นเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นบีก็เลยบอกให้แซมนั้นลองหลับตา จนในที่สุดแซมก็ได้จูบกับบีนะครับแซมนั้นก็รู้สึกดีมากๆ แต่ว่าเมื่อจูบเสร็จเนี่ยทันใดนั้นบีก็ได้เอามีดมาจากไหนไม่รู้สองเล่ม ปักไปที่หัวของแซมนะครับจนเลือดเนี่ยพุ่งกระฉูด โคที่ได้เห็นภาพนั้นก็ตกใจอย่างมาก แล้วก็ได้แต่คิดนะครับว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยและเมื่อบีเอามีดปักหัวแซมเสร็จแล้วแม็กกับจอนก็ได้เอาถ้วยมารองเลือดของแซมเอาไว้นะครับโดยพวกเขาก็ตั้งใจจะทำพิธีบูชายัญปีศาจซึ่งบีนั้นก็เป็นคนค้นพบคัมภีร์บูชาปีศาจเล่มหนึ่งและถ้าหากว่าทำตามพิธีเสร็จก็จะสามารถอธิษฐานขอพรอะไรก็ได้ ซึ่งการบูชายัญนั้นก็ต้องเอาเลือดคนมาสังเวยคนหนึ่งนะครับและก็ต้องใช้เลือดของผู้บริสุทธิ์มาอีกคนนึงโดยผู้บริสุทธิ์ที่ว่าเนี่ยบีก็ได้เลือกเอาไว้แล้วว่าเป็นโคนั่นแหละครับและจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็ได้วางยานอนหลับใส่ไปในเหล้าที่ให้โคกินด้วย โคที่ได้ฟังอยู่ก็ถึงกับช็อก เขาได้รีบโทรหาตำรวจพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก็ขอความช่วยเหลือนะครับตำรวจก็เลยบอกให้โคนั้นหาที่ซ่อน แต่ว่าโคก็ดันเข้าใจผิดคิดว่าเขาต้องป้องกันตัวเอง เขาก็เลยไปหาของมาป้องกันตัวนะครับซึ่งในขณะนั้นพวกบีก็กำลังขึ้นมาที่ห้องของเขา โคก็เลยต้องแกล้งทำเป็นหลับ พวกบีได้ใช้เข็มดูดเลือดของโคไปนะครับซึ่งโคนั้นก็กลัวเข็ม แต่ว่าเขาก็ต้องทำเป็นหลับเพื่อจะไม่ให้บีนั้นรู้ว่าเขานั้นตื่นอยู่ และเมื่อได้เลือดของโคไปแล้ว พวกเขาก็กำลังจะออกจากห้อง แต่ว่าก่อนจะออกจากห้องบีก็ได้สังเกตเห็นนะครับว่าในห้องของโคมันดูแปลกๆ แต่ว่าเธอก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็เดินจากไป และเมื่อทุกคนออกไปโคก็ได้ตื่นขึ้น แล้วก็หาผ้ามาพันเป็นเชือก เพื่อจะกระโดดหนีทางหน้าต่าง แต่ว่ายังไม่ทันได้กระโดดเลยครับ เขาก็เป็นลมล้มไปซะอย่างนั้น เพราะว่าเสียเลือดมาก ซึ่งเมื่อฟื้นขึ้นมาโคก็พบนะครับว่าพวกบีได้จับเขามัดเอาไว้กับเก้าอี้เรียบร้อยแล้ว โดยบีที่เห็นว่าห้องของเขานั้นแปลกๆ เธอก็เลยแอบรอดูอยู่ที่หน้าห้อง และก็พบว่าโคนั้นกำลังจะหนีนะครับ แต่ว่าก็ดันเป็นลมซะก่อน ก็เลยจับเขามามัดเอาไว้ โคได้พยายามบอกนะครับว่าเขาไม่รู้เรื่อง เขาแค่นอนไม่หลับเท่านั้น ซึ่งในระหว่างนั้นโคที่ได้แอบหยิบมีดพกเอาไว้ เขาก็ได้พยายามตัดเชือกที่มัดอยู่นะครับ แต่ว่าพวกบีก็เห็นซะก่อน บีก็เลยบอกโคไปนะครับว่าเธอนั้นต้องการแค่เลือดของเขาไปทำโครงงานวิทยาศาสตร์ และที่ต้องวางยานอนหลับก็เพราะรู้ว่าโคนั้นกลัวเข็ม ซึ่งในขณะที่บีกำลังจะปล่อยเชือกที่มัดโคอยู่นะครับตำรวจก็มาถึงที่บ้าน บีก็เลยได้รู้ว่าโคนั้นแจ้งตำรวจไปแล้วตำรวจได้บุกเข้ามาที่บ้านนะครับ แต่ว่าแม็กก็จัดการตำรวจได้ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น จนแอลิสันก็โดนยิงที่หน้าอก แต่ว่าตำรวจทั้งสองนายก็ถูกแม็กจัดการจนตายทั้งคู่ แล้วจากนั้นวิทยุสื่อสารของตำรวจที่ตายก็ดังขึ้น โดยตำรวจที่สถานีก็ได้วอมาถามนะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง บีก็เลยบังคับให้โคบอกตำรวจไปนะครับว่าทุกอย่างเรียบร้อย ซึ่งโคนั้นก็กลัวมาก เขาก็เลยต้องยอมทำตาม ตำรวจก็เลยคิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วจากนั้นทุกคนก็เข้าไปดูอาการของแอลิสันนะครับที่กำลังโวยวายเพราะว่าเธอโดนยิงที่หน้าอก และในระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกันอยู่ โคก็ได้อาศัยจังหวะนี้วิ่งหนีไปบนห้อง จอห์นได้วิ่งตามไปนะครับแต่ก็พลาดท่าถูกโคผลักตกบันได จนโดนถ้วยรางวัลแทงตายซะอย่างนั้น บีก็เลยสั่งให้แม็กขึ้นไปจับตัวโคมานะครับและโคก็ได้วิ่งหนีด้วยความกลัวสุดขีด เขาได้พยายามล็อกห้อง ก่อนที่จะเอาผ้ามาพันเป็นเชือก แล้วก็ปีนลงไปที่หน้าต่าง แต่ว่าแม็กก็ได้พังประตูเข้ามานะครับและก็ได้คว้าผ้าที่โคกำลังปีนอยู่จนขาดทำให้โคนั้นตกลงจากชั้น2กระแทกที่พื้น โคได้ร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่สักพักก่อนจะรีบวิ่งไปหาที่ซ่อน โคได้ไปซ่อนตัวในห้องเก็บของ และก็พยายามหาของมาป้องกันตัวนะครับ โคได้หยิบยาฆ่าแมลงกับพลุอันใหญ่ติดตัวมาด้วย แล้วโคก็ได้วิ่งไปแอบในห้องใต้ดินที่บ้าน แล้วจากนั้นซอนย่าหญิงสาวในกลุ่มก็มาเจอโคที่แอบอยู่ในห้องใต้ดินนะครับ โคก็เลยตัดสินใจยิงพลุออกไป แล้วก็วิ่งออกมาข้างนอก ก่อนที่จะขังซอนย่าอยู่ในห้องใต้ดินนะครับ แล้วพลุอันใหญ่มันก็ได้ระเบิดขึ้น จนกลายเป็นการย่างสดซอนย่าในห้องใต้ดินไปซะอย่างนั้น จากนั้นเนี่ยแม็กก็ได้ปรบมือให้กับความเก่งกาจของโคนะครับที่สามารถเอาตัวรอดได้ แล้วแม็กก็ได้ให้โอกาสโควิ่งหนี และเขาจะวิ่งตามไปทีหลัง ซึ่งในระหว่างที่โคกำลังวิ่งอยู่ เขาก็นึกถึงคำพูดที่บีเคยบอกนะครับว่าถ้ามีคนวิ่งไล่ให้แกล้งล้ม แล้วก็เตะไปที่ไข่มัน โคก็เลยทำตามนั้น แล้วมันก็เป็นผลสำเร็จแม็กได้โดนเตะไปที่ไข่ แต่ว่าเขากลับลุกขึ้นมาแบบชิวๆโคก็เลยแซวไปนะครับว่าสงสัยแม็กจะไข่เล็กก็เลยเตะไปแล้วไม่รู้สึกแม็กได้ยินดังนั้นก็โมโหอย่างมาก เขาก็เลยบีบคอ และก็ยกตัวโคลอยขึ้น โคได้พยายามดิ้นหนีอย่างสุดชีวิต แต่ว่าในขณะนั้นก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาที่หน้าบ้าน แม็กก็เลยถามโคนะครับว่ามันเป็นเสียงอะไร โคก็เลยบอกไปนะครับว่าเสียงเจเรมี่มาปาไข่ที่หน้าบ้าน เพื่อจะเป็นการแกล้งเขา แม็กได้ยินแบบนั้นก็เลยปล่อยตัวโคนะครับแล้วก็พาโคไปที่หน้าบ้าน พร้อมกับบอกให้โคนั้นจัดการกับเจเรมี่อย่าปล่อยให้เจเรมี่มาหยามแบบนี้ได้ โคได้ฟังดังนั้นก็งงสิครับเมื่อกี้ยังจะฆ่ากูอยู่เลยไงตอนนี้มาให้กำลังใจซะอย่างนั้นแต่ว่าโคก็ได้เดินไปหาเจเรมี่พร้อมกับบอกเจเรมี่นะครับว่าเขาจะอัดเจเรมี่ให้ร่วงแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นโคนะครับที่โดนเจเรมี่ต่อยซะเละโคก็เลยพยายามส่งซิกบอกเจเรมี่ว่ามีคนกำลังจะฆ่าเขาและก็ขอให้เจเรมี่ช่วยถ้าหากว่าเจเรมี่ช่วยเขาจะยอมเป็นเบ๊เจเรมี่ไปตลอดเจเรมี่ได้ฟังดังนั้นก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าสิ่งที่โคบอกมันก็เหมือนจะมีแค่ในหนังเท่านั้นเจเรมี่ก็เลยเอาไข่ต่อไปที่หัวของโคก่อนที่จะปั่นจักรยานออกไปซะอย่างนั้นแม็กได้เข้ามาช่วยโคลุกขึ้นนะครับแล้วโคก็ได้ชกไปที่หน้าแม็กเข้าเต็มแรงทำเอาแม็กนั้นถูกใจอย่างมากที่โคนั้นมีใจสู้ขึ้นมาแล้วและเขาก็ได้วิ่งตามโคต่อจนโคนั้นก็วิ่งมาถึงที่ต้นไม้และพยายามปีนหนีแม็กได้ปีนตามขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะที่จะจับตัวโคได้แม็กก็ดันพลาดตกลงจากต้นไม้แถมคอก็ยังไปพันกับเชือกที่ผูกอยู่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม็กก็เลยห้อยคอตายคาต้นไม้ไปซะอย่างนั้นต่อมาเนี่ยมันก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับซึ่งมันก็เป็นปืนที่บีได้มาจากตำรวจและก็ได้ตามไล่ล่าตัวโคต่อโคได้วิ่งหนีไปที่บ้านของเมลานี่ซึ่งเมลานี่เองก็เหมือนจะเปิดประตูรออยู่พอดีนะครับเพราะว่าเธอก็ได้ยินเสียงปืนเมื่อโคเข้าไปในบ้านของเมลานี่เขาก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วบีก็ได้เข้ามาที่บ้านของเมลานี่โคกับเมลานี่ก็ได้ซ่อนตัวอยู่ในบ้านแต่ว่าบีนั้นก็หาไม่เจอนะครับก็เลยออกไปจากบ้านของเมลานี่แล้วโคนั้นก็ได้บอกกับเมลานี่นะครับว่าเขาจะจัดงานเรื่องนี้เองด้วยน้ำเสียงแล้วก็หน้าตาที่จริงจังอย่างมากและมันก็ดูกล้าหาญทำเอาเมลานี่นั้นปลื้มสุดๆเธอก็เลยจูบโคเข้าไปหนึ่งทีนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาโคก็ทำตัวอ่อนแอมาตลอดพอทำตัวกล้าหาญมันก็เลยกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีจากนั้นโคก็ตัดสินใจเข้าไปที่บ้านเพื่อจะจบเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่เห็นว่าบีอยู่ในบ้านโคได้เห็นแต่แอลิสันที่กำลังนอนเหมือนคนตายอยู่แต่ว่าทันใดนั้นเองแอลิสันก็ลุกขึ้นมาครับและก็เข้ามาทำร้ายเขาโคก็เลยต่อยไปที่แผลของแอลิสันจนเธอเจ็บแล้วก็ยอมถอยโคได้พยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้แอลิสันพอแค่นี้นะครับแต่ว่าแอลิสันก็ไม่ฟังจนสุดท้ายแล้วเนี่ยบีก็ได้เข้ามานะครับแล้วก็ยิงไปที่แอลิสันแล้วเธอนั้นก็ตายไปในที่สุดซึ่งในระหว่างนั้นโคก็ได้เห็นคัมภีร์ของบีอยู่บนโต๊ะเขาก็เลยหยิบขึ้นมานะครับพร้อมกับขู่นะครับว่าเขาจะเผามันทิ้งซะบีก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมไม่ให้เผาคัมภีร์โดยเธอก็บอกนะครับว่าเธอจะปล่อยโคไปแล้วก็บอกกับตำรวจว่าพวกแม็กบุกเข้ามาที่บ้านเพื่อจะมาทำร้ายเธอกับโคพวกเธอก็เลยต้องตัดสินใจป้องกันตัวเองเอาไว้แต่ว่าโคนั้นก็ไม่ฟังนะครับเขาได้ตัดสินใจจุดไฟเผาคัมภีร์และก็รีบวิ่งหนีออกไปจากบ้านบีที่ได้เห็นก็ตกใจอย่างมากครับรีบวิ่งมาดับไฟที่คัมภีร์โคได้วิ่งออกมานอกบ้านแล้วก็ขโมยรถสุดหวงของพ่อเมลานี่พร้อมกับเหยียบคันเร่งสุดแรงพุ่งตรงไปที่บ้านของเขา รถได้ตีลังกา3ตลบก่อนที่จะพุ่งเข้าไปชนบีที่อยู่ในบ้าน แล้วหลังจากนั้นโคก็ได้กล่าวล่ำลาบีเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเหตุการณ์วุ่นวายในคืนนี้ก็ได้จบลงนะครับตำรวจได้เข้ามาเคลียร์สถานที่ พ่อกับแม่ของโคก็รีบกลับมาที่บ้านด้วยความที่เป็นห่วง แล้วในตอนนี้โคก็เลยกลายเป็นเด็กที่กล้าหาญและก็ไม่ต้องการพี่เลี้ยงอีกต่อไปแล้ว แถมยังได้ใจเมลานี่มาครอบครองด้วย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับยังไม่จบเพียงแค่นั้น ในตอนท้ายเรื่องระหว่างที่ตำรวจเข้ามาสำรวจที่เกิดเหตุ แต่พวกเขาก็ไม่เจอกับร่างของบีนะครับและในขณะที่ตำรวจหันหลังกลับไป เขานั้นก็เห็นบีกำลังใช้มีดแทงมาที่ตำรวจ แล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ถือว่าเป็นหนังที่ดูสนุกแล้วก็ได้ลุ้นอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ และที่สำคัญพี่เลี้ยงก็สวยเซ็กซี่ขยี้ใจมากๆ และหนังก็ยังมีภาคต่อออกมาแล้วนะครับ ทั้งโคลแล้วก็เมลานี่ก็ได้ต่างโตขึ้น หล่อสวยทั้งคู่ ซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะดูภาคต่อ ผมก็ขอคนละ1คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละ1ดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ